คิดว่าอะไรที่ทำให้เราดีขึ้นมากๆขนาดนี้
อืม
เข้าใจมาตลอดใช่ปะแต่ว่าพี่สงสัยว่าทำไมถึงแบบก่อนหน้าเนี้ยครอบครัวก็เข้าใจแต่ว่าอ้ำก็ยังเป็นบิน
ใช่ สวัสดีทุกคน ตอนนี้พี่สาวกลับไทยแล้ว <laughs> เป็นพี่สาวคน้ใหม่
เย พี่สาวคนใหม่ค่ะ
พี่ยอมตัดไปเอาออกไป
<laughs>
วันนี้เราก็จะมาเรามีอะไรหลายอย่างทำมาก ก็คือเราจะมาคุยมาเมาท์มอย แล้วก็
อืม
พี่สาวเรานะคะ ซื้อ <laughs> ล่าสุดเลยเป็นพี่สาวแล้ว
เออพี่สาว
ซื้อเป็น palette ตามมาให้นะคะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะเห็น
รออ้ำโชว์แบบว่าแต่งหน้าแบบสีรุ้งเป็น
แต่งหน้า
Y2K
แต่ต้องรอสิวหาย
<laughs> ไม่มีน้อยมากอะจริง
<laughs>
จริงน้อยน้อย
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สำหรับใครที่ยังงงๆอยู่ว่าคนนี้คือใคร เมื่อนานมาแล้วเราได้ทำคลิปมหากาพย์เกี่ยวกับการแก้อาการ binge อะไรอย่างนี้ ซึ่งมีเทรนเนอร์คนนี้มาคอยดูแลเราระหว่างตอนนั้นก็ กลับไปดูคลิปนั้นก่อนได้หรือว่ามาดูคลิปนี้เลยก็ได้นะ
ก็พี่อยากรู้ว่าหลังจากที่แบบเรา train ด้วยกันมาแล้วก็แบบหายกันไปนานเลยพี่อยากรู้ว่าแบบเป็นยังไงบ้างอาการ binge ตอนนี้
ตอนนี้อาการ binge ถามว่ามันมีอยู่ไหมมันมีแต่มันแบบ
อืม
คือด้วยความที่อาการ binge มันคงไม่หายขาดแบบโอ้โห
อืมอืม
โดยรวดเร็วอ่ะหนูก็เลยแต่ว่ามันน้อยลงมากๆคือประมาณเดือนละครั้งสองครั้งหรือไม่ก็
อืม
ช่วงที่เราแบบ กินอะไรแปลกๆแบบเราขาดสารอาหารอะไรอย่างงี้เราก็จะ
อืม
binge ถัดมาเราก็จะ
คือแบบ
binge
กินน้อยแล้วก็กิน แต่แป้งอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่บางทีหนูแบบ นี่เลย
Excuse me, ma'am. This one is free.
อ๋อ
I give it to you.
อ๋อ thank you เขาเอามาให้นะคะ
อุ้ย
<laughs> น่ารักมาก
ประทับใจเดี๋ยวขึ้นชื่อร้าน
ขึ้นชื่อร้านนะคะอร่อยอร่อยมาก
อร่อย
ยังไม่ได้กินแต่เราเคยมากินแล้วบอกได้เลยว่าอร่อย
<laughs> ไม่เคยกิน
healthy ค่ะทุกคนเดี๋ยวรีวิวให้ดูนะคะ
ได้เลย
อืม
นั่นแหละก็ถามว่าบินไหมก็บินก็บินประมาณแบบเดือนละ2-3ครั้งหรือช่วงที่แบบบางที มีช่วงที่หนูเครียดเรื่องน้ำหนักอะค่ะแล้วหนูก็กินแค่ไอติมซึ่งแบบไอติมมันไม่ควรกิน
แล้วไงกินแทนข้าวอะไรเงี้ย
กินแทนแบบกินแทนข้าวแค่แบบไอติมอันนึงเยลลี่อันนึงแล้วก็อยู่ทั้งวันอะไรเงี้ย
โอ
วันต่อมาหนู้ก็แบบบินเลย
อ๋อเออ
บินกระจาย
เป็นคำสั่งที่เราต้องห้ามไว้ตั้งแต่ตอนแรกห้ามอดนะ
ใช
เออ่ แล้วคิดว่าอะไรที่ทำให้เราดีขึ้นมากๆขนาดนี้
หนูว่าอย่างแรกคือสังคมแล้วก็เหมือนแบบคือถ้ารอบข้างเข้าใจเราก็จะรู้สึก safe แล้วเราก็จะรู้สึกอยากที่จะหาย อยากที่จะสู้กับมันอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างแบบเราได้การรักษาอย่างถูกวิธีอย่างเช่นแบบไป
อือหือ
train กับพี่ใช่ไหมมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันเหมือนมันแก้ตรงจุดอะมันก็เลยทำให้มันแบบ
อืม
ดีขึ้นเยอะ
แล้วที่แบบอ้ำบอกพี่ว่าก่อนหน้าเนี้ยคือครอบครัวอ้ำเข้าใจมาตลอดใช่ปะแต่ว่าพี่สงสัยว่าทำไมถึงแบบก่อนหน้าเนี้ยครอบครัวก็เข้าใจแต่ว่าอ้ำก็ยังเป็นบินแต่ว่า
ใช่
ตอนเนี้ยกลับมาเป็นแบบปกติแล้ว
อ่ามันจะมีสองช่วงคือช่วงที่รักษาแบบผิดจุดกับรักษาแบบอย่างถูกต้อง
อืม อืม
แบบตอนแรกพอทุกคนเข้าใจคือทุกคนเข้าใจ mindset หนูว่าโอเค
รู้สึกยังไง
รู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาหนูกินเยอะอ่ะเขาก็จะเหมือนกับว่าโอเคงั้นมื้อต่อไปไม่กินละกันเพราะทำให้เราแบบรู้สึกสบายใจ
อืม
แต่มันแบบแก้ปัญหาผิดจุดมันต้องแก้ที่แบบสารอาหารอะไรอย่างงี้แล้วพอตั้งแต่ที่
อืม อืม
train มันก็ทำให้รู้สึกว่าเออเนี่ยมันแก้ปัญหาได้ตรงจุดขึ้นอะไรอย่างงี้
อืมคือจริงๆการ train ของเราอะไม่ได้มีแค่แบบ บอกอ้ำนะว่าต้องกินอะไรห้ามกินอะไรคือบิดนะมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าพี่อยากจะพาอ้ำออกกำลังกายด้วยแบบออกแบบถูกวิธีทำให้แบบสารเอนโดรฟินหลั่งคือแบบมีความสุขอาการอยากอาหารก็น้อยลงแล้วก็ดูน้ำหนักส่วนสูงของอ้ำว่ากินเท่าไหร่ถึงจะแบบเหมาะสมแล้วก็ จะได้ไม่บินในมื้อต่อไป
คิดถึง moment ตอนนั้นมาก
เป็นไงตอนนั้นรู้สึก
ตอนนั้นแบบรู้สึกว่าคือมันเหมือน คือถามว่าช่วงนั้นมันบินมันก็ทุกคนใครใครบินแล้วจะมีความสุขอะแต่ว่า
เออ
มันเหมือนแบบอย่างน้อยเรารู้สึกมี hope เรามีความหวังเรามีแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมเข้าใจ
แล้วแบบเรารู้สึกว่าเราทำเพื่อ เราจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีแบบพลังอะไรบางอย่าง
อืม
energy บางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ มันด
อืม
ี
จริงๆพี่อะเคยบินนะรู้ป่ะพี่แบบบินแล้ว
อื ม
spoil ว่าพี่อะร้องไห้ใช่ป่ะแล้วเสร็จปุ๊บ ถ้าคนปกติร้องไห้ก็จะแบบอยู่แต่ในห้องเก็บตัวใช่ป่ะแต่พี่ร้องไห้แล้วพี่ลงไปวิ่งแล้วก็วิ่งไปร้องไห้ไปประมาณ5 กิโลแล้วก็แบบ วิ่งรอบมหาลัยใช่ป่ะแล้วแบบเจอคนรู้จักหน้าตัวเองก็แบบแดงร้องไห้ก็แบบไม่สนใจก็วิ่งไปเลย
โอ
เพราะว่าแบบอยากลดน้ำหนักแล้วก็ร้องไห้ไปอะไรเงี้ย
้
แล้วแบบพี่เก็บตัวจนเพื่อนแบบ คือเพื่อนไม่ได้เกลียดหรืออะไรแต่ว่าก็แบบ
งงว่าเป็นไร
เหมือนไม่ได้มีเราเป็นเพื่อนเขาแล้วอะเออเป็นเหมือนกันใช่ปะ
อ่าเข้าใจ เป็นเหมือนกัน
โซแซดมากตอน นั้น
sad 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 จริง ใช่แล้วคือ
อืม
เหมือนเราแอบเล่าต่อแล้วคือตอนนั้นอะพอเรารู้สึกมีหวังแล้วเรามันมีพลังบางอย่างมันจะมีแบบ พลังแบบสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้ว่ามันจะเรียกมันว่าอะไรแต่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีความสุขแบบ
อืม แบบมีความหวัง
ใช่แบบมีความหวัง แล้วเราก็รู้สึกว่า
อ่าเข้าใจ
อืม คิดถึงช่วงเวลานั้นมาก
จริงเหรอแต่ว่าไม่อยากกลับไปใช่ปะ
แต่ไม่อยาก <laughs> แต่ถามว่ากลับไปอยากกลับไปบินไหมก็ไม่
อืมอืมเข้าใจเหมือน feel แบบเมื่อก่อนอกหักใช่ป่ะแล้วแบบ ก็เหมือนมีความหวังว่าวันหนึ่งเราจะลืมเขาเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ใช่ หนูว่าเกี่ยว
เออแล้วมันก็แบบก็ชอบเวลานั้นนะที่แบบเราทำอะไรสักอย่างเพื่อตัวเราเอง
ใช่
เออ
feel นั้นเลย จะแอบบอกนะคะว่า นี่เรามาอยู่กันที่ร้านที่คนนี้ <laughs> เขาหายไปไหนไม่รู้ แต่เขา recommend มา แล้วก็จะมาลองดูกันนะคะว่า มันจะอร่อยสมคำร่ำลือเปล่า อันนี้คือแอบพูดคุยตอนที่เขาลงไปข้างล่าง พี่ไปอยู่อเมริกาได้ข่าวว่าไปมาเป็นไงบ้าง
ดูคลิปยังเนี่ย
ดูแลเป็นแบบ work and travel
ใช่มีแฟนอยากไปปะ
อยากไปเหมือนกัน
ไม่คิดไหม อยากไปฮะ <laughs> เตรียมตัวรับมือให้ทัน ก็แบบว่ามันก็สำหรับพี่อะคือถ้าจะไปหาเงินอะไม่ work คืออยู่เมืองไทยหาเงินโอเคกว่าเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็เยอะแบบสมมติว่าอยู่เมืองไทยเรามีเงินเดือน10,000เรากินข้าวสัปดาห์ละ1,000สมมติ อยู่อเมริกาสมมติเราเงินเดือน100,000เราต้องกินข้าวสัปดาห์ละ10,000คือ10%เหมือนกัน คือทุกอย่างมันแพงหมดเลยแล้วก็คนที่นั่นที่รู้สึกว่าไม่ friendly เหมือนคนไทยคนไทยจะแบบใจดีมากแบบถ้าเราบอกว่าเราป่วยใช่ป่ะแบบ โทรหาเจ้านายแล้วเสียงแหบๆมากๆแบบว่าขอลาป่วยนะไม่ไหวแล้วเจ้านายก็จะบอกว่าเฮ้ยเป็นไรเปล่ากินยายังแต่ถ้าคนอเมริกาก็จะตอนนั้นที่พี่ไปก็แบบ May I call sick ก็คือแบบขอลาป่วยได้ไหมแล้วเสียงแบบ May I call sick <laughs> แล้วแบบเขาก็โอเค what is your ID ก็คือแบบให้บอกเลขมาเลข ID ของพี่อะพี่ก็บอกเลขไปเขาบอกโอเคบายแค่นั้นเลยคือแบบไม่สนใจเลยแล้วพี่ก็รู้สึกคิดถึงเมืองไทยจนแบบไม่อยู่แล้วกลับไทยดีกว่าเออ เท่ไหมอเมริกา
ได้ เราก็
คือน้ำอะไรอะ
<laughs> น่าจะ นมอัญชันหรือเปล่า
เออ นะ
แต่ว่าแบบตั้งแต่พี่เป็นเทรนเนอร์
อือฮะ
พี่เคยมีประสบการณ์อะไรกับแบบเทรนเนอร์ที่แบบว้าวบ้างไหมอะที่แบบ
ว้าวไหมอะ
อาจจะเป็นแบบอะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อนหรือเป็นอะไรที่แบบ เราไม่เคยแบบต้องมาเจออะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าที่ว้าวอ่ะก็คือเกี่ยวกับประสบการณ์ที่แบบ train ให้คนเป็น binge เนี่ยแหละก็คือด้วยความที่พี่อะผ่านมาแล้วพี่ก็รู้สึกว่าถ้า เราเคยรู้สึกแบบนั้นมาก่อนเราเคยเป็น binge มาก่อนแล้วเราไม่รู้จะแก้ไขยังไงเราก็อยากจะช่วยคนอื่นให้แบบไม่ต้องมาตกอยู่ในแบบที่พี่เป็นแล้วก็ใช้ความรู้แบบที่มีอะแล้วก็แบบพี่คิดว่าการเป็นเทรนเนอร์ไม่ใช่แค่ ออกกำลังกายอย่างเดียวนะ
Grilled chicken breast.
Thank you. Can I have ketchup?
Sorry, ketchup.
Thank you. ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายเพียงอย่างเดียวแต่ว่ารวมถึงแบบเราต้องคุยกับเขาด้วยให้เขารู้สึกสบายใจบางทีแบบ เขาจ้างมาไม่ได้ต้องการออกกำลังกายอ่ะ
ต้องการคนเข้าใจ
อาจ เออต้องการคนเข้าใจว่าแบบเฮ้ยเรากินเยอะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบบางทีลูก train บางคนคือแบบบินหนักมากพี่บอกว่างั้นต้องไปหาจิตแพทย์ควบคู่นะจะหาที่คนเดียวไม่ได้ไม่งั้นไม่รับ train เขาก็แบบเออก็ต้องไปอืม อ่ะ
<laughs> อันนี้แบบทำแบบให้เรารู้ว่ากินจริงๆ
ใช
อันนี้ก็คือเป็นอาหารจานแรกของเรานะคะ
่
ชื่อว่า
ชื่อว่า Chicken Breast Sandwich
อ่า
กับ Sweet Potato ทอด อร่อยค่ะทุกคน
นี่
Healthy
healthy
ชิมชิมชิม
ได้เลย อุ้ยแต่คิดถึงจริงๆนะ ช่วง
แต่ไม่อยากกลับไป
ไม่อยากกลับไป
กินละ
อืม
อร่อยปะ
อืม
แต่พี่ยังไม่คิดถึงช่วงเวลานั้นเลย
จริง
รู้สึกแย่มาก
ทำไมเรา
เกลียดตัวเองอ่ะมันรู้สึกเกลียดตัวเอง ที่แบบ ทำไมถึงอ้วนทำไมถึงไอ้นี่นู่นไอ้นั่น
อืม เข้าใจมันแบบ มันมีความรู้สึกบางอย่างที่ มันเป็นแบบน่าจะแบบจิตใต้สำนึกด้วยอะไรด้วยที่แบบมันต้องแบบให้หมอรักษา
ซึ่งเราอ่ะเป็นคนทำมันเองหมดทุกอย่างเลยไม่มีใครทำเรา
เออ
เราทำเอง แต่แบบบางทีอ่ะลูก train พี่อ่ะ ทักมาบอกว่าหมดไฟในการลดไขมันคนนี้ไม่ได้เป็นบินนะแต่ว่าบอกว่าหมดไฟในการลดไขมันพี่ก็แบบโทรหาเลย บอกว่าเป็นอะไรก็แบบให้คำปรึกษา อืม เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อืมอันนี้โสดไหมคะ
ทำไม
จะโปรโมท
<laughs> ไม่โสดค่ะ แต่คุยได้
อืม
มา train เดี๋ยวคุยด้วย
รักมาก
สลัดเอ็มใช่สลัด
อันนี้คือ อะโวคาโด first time ในชีวิต
เอาเลย
นี่ทุกคน
อุ้ย
เออมา
sorry เป็นไง feeling
ดีกว่าที่คิด
อืม
มัน ตอนแรกคิดว่ามันจะหยุ่ยหยุ่ย แต่ว่ามันไม่หยุ่ยขนาดนั้นมันอร่อย พี่เคยมี moment ที่แบบอยากแบบไม่อยากเป็นเทรนเนอร์หรอไหมอะ
พี่อะสนุกกับการ train มากพี่ชอบ train เพราะว่าแบบ มันได้คุยกับคนอะมันได้แลกเปลี่ยน mindset คือไม่ใช่แค่ออกกำลังกายแล้วมันเหมือนเป็นการช่วยคนด้วย เห็นตอนนั้นอ้ำบอกว่าอยากเรียนวิทย์กีฬาปะ
เคยมีความคิดแต่ว่าหนูว่าหนูเรียนวิทย์ไม่ไหว
ยากมาก วิทย์กีฬามาก ยิ่งแบบเราไม่ได้เป็นนักกีฬา คือ พื้นฐานแน่นกว่าอยู่แล้ว
อืม
มาแล้วจ้า หมู
สีแบบ
พาสเทลเวอร์
พาสเทล
ชิมแบบยังไม่ใส่มะนาว
พี่เริ่มเป็นเทรนเนอร์ตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
เพิ่ง train มา ประมาณ ไม่ถึงปีอะ เพราะว่าพี่เพิ่งเรียนจบไงก็แบบ
อืม
หาอะไรทำช่วงนั้นแบบโควิดอยู่ก็เลยแบบ
อืม
มาเป็นเทรนเนอร์ออนไลน์แล้วมันก็ work
วันนี้พี่แบบเริ่มเทรนเนอร์ตัวต่อตัวแบบจริงๆเนี่ย
เริ่ม train แบบตัวต่อตัวเยอะขึ้นเมื่อก่อนของอ้ำอ่ะจะเป็นแบบ train กลุ่มใช่ไหมอืมแต่เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนเป็นตัวต่อตัวเยอะขึ้นเพราะว่ามันจะได้ specific กับแต่ละคนมากขึ้นเพราะว่าเป้าหมายแต่ละคนมันไม่ตรงกัน
อืม
อืม
นี่
อืมเป็นไง
หวานอร่อย อะไรที่หวานเท่ากับอร่อย
อืมชอบกินหวาน ชอบรสหวานมากที่สุดในโลก อาหารที่ชอบที่สุดในชีวิตคืออะไร
อืมอันนี้ยาก คงจะเป็นพาสต้า <laughs> ชอบกินพาสต้ามาก
อืม
หนูเป็น gluten lover
อืม
แต่ว่า
แล้วก๋วยเตี๋ยวชอบกินปะ
อืมชอบค่ะ
พี่อะไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแต่พี่อะชอบกินแบบขนมปังอะไร
อืม
คือถ้าเอาตรงๆคิดว่าอ้ำเป็นคนพูดน้อย แบบว่าแอบเข้าถึงยากนิดนึงแต่ว่าแบบเข้าถึงแล้วอะคือคุยได้เรื่อยๆเลย
อืม
ดูแบบ อ้ำแบบพูดน้อยไงแล้วพี่อะก็ชวนอ้ำคุยตลอด <laughs> แต่ว่า ไม่รู้ แบบมัน เรียกว่าไงแบบว่าอ้ำอะจะบางทีอะช่วงแรกๆที่แบบยังเขินๆพี่อยู่ปะใช่ไหม
ใช่
อ้ำก็จะแบบ ถามว่ากินข้าวยัง กินแล้วค่ะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วเดี๋ยวนี้ก็แบบว่าคุยโฟลเลย มามอยเก่ง ใช่ไหมคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้อายปะ
หนูว่า ตั้งแต่ที่หนูเป็นอันเนี้ยตั้งแต่ที่หนูเป็นอันเนี้ยทักษะการเข้าสังคมหนูต่ำมาก
อืม
หรือแบบไม่รู้ว่า ก่อนหน้านี้หนูแบบ คุยเล่นแบบ คนที่ไม่รู้จักก็คุยแบบ สบายมากแต่เดี๋ยวนี้หนูแบบ
ความมั่นใจมันน้อยลง่
ใช
แล้วพี่เห็นล่าสุดลงเกี่ยวกับตอน ไปวาดรูปตอนเป็นซึมเศร้าปะ
ใช่
แล้วตอนนี้โอเคยัง
ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
ยังไปหาหมออยู่ปะ
ไม่อยู่
อันไหนอร่อยสุด
อืมหรือว่าอันนี้
เหมือนกัน คือมันคลีนอะคลีนจริง
แต่เทรนกับพี่แบบเหมือนได้แบบพี่สาวอีกหนึ่งคน
อืม
แล้วแบบมันไม่ได้แบบคุ้มแค่อาหารอะมันแบบออกอาหารกับออกกำลังกายแล้วมันก็คุ้มเรื่องแบบสภาพจิตใจแบบ
อืม
therapy แบบอยากให้เหยียบหญ้าอันนั้นชอบมาก
อืม อืมดีขึ้นปะ
ดีขึ้น
แปลกเนาะ คือแบบ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้ ว่า train แบบเฟอร์อะเมื่อให้ไปเหยียบหญ้า แปลกป่ะทุกคนแต่ว่าคือมันมีงานวิจัยออกมาว่าแบบ ถ้าเราเหยียบหญ้ามันเหมือนแลกประจุ ระหว่างตัวเรากับพื้นโลกทำให้ แบบ ฮอร์โมนสมดุลขึ้นนอนหลับดีขึ้นอะไรเงี้ย ทุกคนลองไปทำดูอาจจะแบบฟังแล้วแบบฮะจริงเหรอ
เหมือนตอนแรกหนูก็งง
อื
<laughs> ตอนแรกหนูก็
ม ตอนแรกที่พี่ไอเนี้ยพี่แบบได้ยินมาพี่ก็แบบฮะจริงเหรอแต่พอลองอ่ะมันจริง แล้วเป็นทุกคนจริงๆแบบ ลูก train พี่คนหนึ่งคือแบบเป็นแบบ feel แบบ perfectionist อะ
อืม
แล้วพอพี่บอกว่าลองมาเหยียบหญ้าดูไม่เชื่อไม่เป็นไรเหยียบดู แล้วก็แบบดีขึ้นหลังจากนั้นก็คือเหยียบตลอด
ถูกแบบคุยกับพี่เวเฟอร์ทุกครั้งคือได้ความรู้ได้แบบ ประสบการณ์ เยอะมาก
ขนาดนั้นเลย
ใช่ แต่การที่ทำให้บินดีขึ้นไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มันแบบมันต้องแก้ให้ถูกจุดอะ
พี่ว่าใช้เวลา1 เดือน ถึงแบบเออเริ่มเห็นว่าดีขึ้น แต่ต้องทำให้ถูกวิธี ต้องแบบมีคนฮีลใจบ่อยๆ
ใช
ต้องมีคนเข้าใจบ่อย
่ เราก็มี Open Chat ด้วย
ๆอืม
เราสร้าง Open Chat ขึ้นมาเมื่อแบบประมาณปีที่แล้ว เกี่ยวกับ Eating Disorder ซึ่งเหมือนว่าเราจะจัด มันตักไม่ค่อยขึ้นก็เหมือนว่าเราจะจัด แบบคุยมาแบบมากินข้าวมาคุยกันอะไรเงี้ยทำให้ ว้าว
ยาวมาก
ว้าว <laughs> มันก็ทำให้มีคนเข้าใจเราอะไรอย่างงี้
อืม
ก็สามารถเข้า Open Chat มาได้นะทุกคน
แล้วเป้าหมายของการจัดของอ้ำอ่ะคือเพื่ออะไรคิดว่า
คือเนี่ยคืออันนี้คือแบบพาดพิงจากตัวเองอย่างเดียวเลยว่าเรารู้สึกว่าตอนที่ระหว่างเรา recovery อะค่ะแบบพอเวลา มันมีอุ๊ยไม่ได้จะร้องไห้
เดี๋ยว <laughs> นึกว่าเจออะไรหันไป
ก็คือแบบพอเวลา ระหว่างที่เรา recovery อ่ะโชคดีที่เราเจอแต่คนที่แบบพร้อมเข้าใจเราอะไรเงี้ยแล้วพอสร้าง
อืม
Open Chat อันนี้ขึ้นมาเราก็รู้ว่ามันไม่ใช่เป็นทุกคนที่จะโชคดีที่ทุกคนจะเข้าที่แบบคนรอบข้างจะเข้าใจอะไรเงี้ยก็อยากที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเออเนี่ยยังมีคนพร้อมสู้ไปกับเขานะอะไร
อืม อืม ซึ่งก็คือพวกเรานะคะ
ใช่เราพร้อมสู้
แต่เห็นว่ามีคนทักมาหาอ้ำเยอะเลยปะเกี่ยวกับเรื่องบิน เนี่ยถ้าใครแบบไม่มีใครเข้าใจจริงๆอะไรเงี้ยก็ทักมาหาเฟอร์มาหาอัมได้ก็แบบคุยกันเล่นๆได้คือไม่ได้หมายความว่าจะต้อง train กับเฟอร์เท่านั้นก็มีหลายคนที่แบบทักมาหาแต่ว่าไม่ได้ train เฟอร์ก็ให้คำปรึกษาตลอดแบบทักมา ทุกวันเฟอร์ก็ตอบทุกวันเลย
แบบว่าแนะนำให้ถ้าสมมติแบบทักมาแบบปรึกษาอะไรเงี้ยก็ทักได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าในการ therapy แบบในการรักษา recovery จริงๆอ่ะก็ควรจะมีแพทย์แบบที่เป็นแบบหมอด้วยเป็นแบบหมอจิตแพทย์ด้วย
อืม คือถ้า binge อ่ะก็คือ มันยังไม่หนักเท่า anorexia หรือ bulimia มันก็คุยพอคุยกับพวกเราได้ แต่ถ้าเป็น anorexia กับ bulimia คือต้องไปหาหมอเลย
จากประสบการณ์ที่ตรงๆคือ ก่อนหน้านี้แบบ ไม่ยอมไปหาจิตแพทย์ก่อนหน้านี้หนูอะ
อ๋อ
คือมันเป็นความเชื่อผิดๆว่าแบบไปหาจิตแพทย์ก็ต้องเป็นคนที่แบบอาการหนักมากๆเท่านั้นอะไรอย่างนี้
อืมอืม
แล้ว สิ่งที่ทำก็คือแค่ไปบอกพ่อแล้วหลังจากนั้นเขาก็พาไปวิ่งกินก็คือเอาง่ายๆก็คือเขาตามใจหนูอะแล้วพอตามใจหนูอาการมันก็ยิ่งแบบ
อืมเข้าใจ
มันก็ยิ่งแบบน้ำหนักน้อยลงเรื่อยๆมันเริ่มกลัวขึ้นเรื่อยๆก็แนะนำว่าควรไปหาหมอตั้งแต่เริ่ม แต่ถามว่าทำไมถึงมาเริ่มเป็นเทรนเนอร์ได้ยังไงนะคะ
เออ พี่อะอยากเป็นเทรนเนอร์ตั้งแต่อยู่มัธยมแหละเพราะว่าพี่ชอบเล่นกีฬาแล้วก็แบบอยากหุ่นดีแล้วพอทีเนี้ยก็เริ่มแบบ เข้ามหาลัยที่แบบคณะวิทย์กีฬาเลยแล้วก็แบบเออมันก็รู้สึกว่าสนุกกับการออกกำลังกายมาโดยตลอด จน ได้ไปฝึกงานก็รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ตัวเราอะมันแบบมันเหนื่อยเกินไปอะทำงานหนักมากถ้าแบบไปทำงานที่ฟิตเนสนะ ใช้ร่างกายแบบทั้งวัน อืม พี่ก็เลยแบบมาลองทำ train ออนไลน์ซึ่งมันดีกว่าและรู้สึกว่าแบบมันเป็นงานที่แบบทำแล้วมีความสุขไม่ใช่ความทำแล้วแบบเหนื่อยทรมาน
ก็สามารถติดตามช่องทางต่างๆของพี่เวเฟอร์มาสอบถามหรือว่ามา train กับพี่เวเฟอร์ได้ตามช่องทางนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ้าใครที่เป็น eating disorder แล้วก็มี open chat ด้วยนะ ก็เดี๋ยวขึ้น QR code ไว้ให้ ก็ขอให้ทุกคนเป็นมีวันที่ดีนะคะ บ๊ายบาย